วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เวลา 09:30 น.นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ลำน้ำร่องช้างตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลอีกทั้งเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้เจริญเติบโตและขยายพันธุ์เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำพร้อมทั้งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งอาหารโปรตีนจากสัตว์น้ำเพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำสาธารณะที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมถึงเป็นการสร้างความรักความสามัคคีและมีส่วนร่วมของทุกช่วงวัยให้กับชุมชนสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในวันนี้เป็นพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัวโดยมีนายวิวัฒน์ประรมประมงจังหวัดพะเยาว่าที่ร้อยโทบำรุงคำไวนายอำเภอดอกคำใต้หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน